นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 8 สิงหาคมพุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอังคารแรม 7 ค่ำเดือน 8 ปีเถาะ วันนี้เป็นวันโกนไม่เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรสสีอับโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนๆสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้าง ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออก เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคำพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษร ที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษร ที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทหารทอทงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสมเภาและหมอหมาเลขมงคลวันนี้เลข6เลข1และเลข3หมายเซตวันนี้รูสเวลล์กล่าวไว้ว่า มนุษย์อาจไม่ต้องการความกล้าหาญแต่มนุษย์ต้องการสติและจิตใจที่สงบสติและจิตใจที่สงบนั้นจะมาจากการฝึกฝนเท่านั้นขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ